เข้ม หัสวีร์ ยิ้มทั้งน้ำตา เผยภาพครอบครัวอยู่พร้อมหน้าในรอบ 20 ปี อีกหนึ่งพระเอกชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่าง เข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเขาผ่านจอแก้ว และตามงานอีเวนต์ต่างๆ มากมาย ซึ่งนอกจากนี้เราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มเข้มได้จากอินสตาแกรม อย่างล่าสุดหนุ่มเข้มได้โพสต์ภาพอยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมข้อความระบุว่าในเกือบ 20 ปี ที่ตากับยายผมไม่ได้อยู่กับลูกทั้ง 4 คน วันนี้น้ำตาและรอยยิ้มที่ออกมาจากใจตลอดทั้งการอยู่ร่วมกันของครอบครัว มันทำให้ผมมีความสุขมากๆ นี่คงเป็นหนึ่งอย่างที่ผมทำมันสำเร็จในชีวิต อยากถ่ายวิดีโอลงช่องตัวเอง แต่วุ่นทั้งวันเลย นั่งข้างๆ ผมคือพ่อผมเอง อบอุ่นหัวใจมากครับ อยากแชร์ให้ทุกคนได้เห็นครับ วันของเขาแต่เรามีความสุข ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารัก ความอบอุ่นของครอบครัวหนุ่มเข้มจำนวนมาก